วันนี้เราจะมาพูดถึงสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์และระบบปฏิบัติการนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ Input และ Output นะครับแล้วก็การทำงานของ I/O module นะครับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ในรูปแบบที่มีความสลับซับซ้อนนะครับ ในหน่วยที่4เนี่ยเราก็จะเจาะลึกลงไปใน สถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ที่มันเกี่ยวข้องกับการใช้งาน Input และ Output Device ต่างๆนะครับคำว่า Input และ Output Device เนี่ยมันหมายถึง อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ต่อพ่วงกับเครื่องคอมพิวเตอร์ครับเพื่อรับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ไปประมวลผลต่อ ซึ่งหลังจากที่ประมวลผลเสร็จแล้วครับก็จะนำ สารสนเทศที่ได้จากการประมวลผลนะครับ นำเสนอต่อผู้ใช้ต่อไปไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการปริ้นงานออกมา หรือว่าการโชว์ข้อมูลออกสู่หน้าจอนะครับ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า เราทุกคนก็ทราบกันอยู่ว่าในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมีหน่วยประมวลผลกลางที่เราเรียกว่า CPU อยู่ครับซึ่งมันมีความสามารถในการประมวลผลหรือการบวกลบคูณหารคิดคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยครับได้รวดเร็วมาก ในระดับที่เป็นพันๆล้านล้านครั้งต่อวินาทีนะครับในขณะที่อุปกรณ์ Input และ Output เนี่ยครับตัวอย่างเช่นคีย์บอร์ดเมาส์หรือจอภาพ หรือแม้กระทั่งดิสไดรฟ์ต่างๆเนี่ยครับมันมีความเร็วในการประมวลผลน้อยกว่า CPU อย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราบอกว่า CPU เนี่ยจำเป็นจะต้องรับข้อมูลจากคีย์บอร์ด 1 คำสั่งเนี่ยครับในขณะที่คีย์บอร์ดเนี่ยมันทำงานช้าแต่ CPU เนี่ยทำงานเร็วกว่ามากแล้ว CPU จะต้องรอข้อมูลจากคีย์บอร์ด ก็จะเป็นการเสียทรัพยากรเสียเวลาในการประมวลผล CPU ไปอย่างใช่เหตุใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็จะใน CPU ในสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยครับก็จะมีหน่วยประมวลผลอันนึงที่เป็นหน่วยประมวลผลพิเศษที่เราเรียกว่า I/O module นี่แหละ ที่จะทำหน้าที่ควบคุมการติดต่อสื่อสาร การทำงานของ Input Output Device ต่างๆ กับ CPU ให้เหมาะสม พูดอีกนัยหนึ่งก็คือให้ CPU เนี่ยครับทำงานน้อยที่สุดกับ Input และ Output ต่างๆ เพื่อที่ CPU จะมีแรงเหลือไปทำงานอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับโดยภาพรวม I/O เนี่ยครับ Input Output เนี่ยครับมันสื่อสารกับโลกภายนอก ตัวอย่างก็อย่างเช่นคีย์บอร์ดดิสกล้องหรือว่า Network Card ต่างๆเนี่ยครับ ความเร็วมันต่างกันมันเกิดคอขวดกันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่จะไม่ให้เกิดคอขวด การออกแบบก็คือแต่เดิมเนี่ยครับเรารู้ว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยครับ CPU จะติดต่อกับ Memory หรือ RAM โดยตรง อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเขียนโปรแกรมแล้วเราประกาศตัวแปรต่างๆ ตัวแปรเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นใน Memory โดยตรง ถูกต้องไหมครับ แต่ทันทีที่มันจำเป็นจะต้องมีการรับข้อมูลจากคีย์บอร์ด เมาส์ ดิสจอยสติ๊กต่างๆเนี่ยครับ CPU จำเป็นจะต้อง เปิดเหมือนกับเปิดเป็น ช่องทางในการสื่อสารพิเศษกับตัว input device และ output device ต่างๆ อย่างที่บอกครับว่า ความเร็วมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องมีโมดูลพิเศษอันหนึ่งนะครับ ในภาพนี้ครับก็จะเห็นว่า input device จะส่ง Data เข้ามาหา Memory นะครับ แล้ว CPU ก็จะประมวลผลข้อมูลใน Memory นั้นนะครับ แล้วก็ได้เป็นสารสนเทศอะไรต่างๆ เพื่อที่จะ ส่งเข้าหาตัว output device ต่อไป I/O module ก็จะทำหน้าที่ควบคุมการสื่อสารระหว่าง input device กับ output device กับ CPU นี่แหละนะครับ นี้ตำแหน่งในการควบคุมเนี่ยครับมันก็จะมีหลายหลาย approach ด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปว่าวิธีการมันเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ถ้าในภาพรวมนะครับในภาพที่เป็นกายภาพแล้วครับ ถ้าถามว่า I/O module เนี่ยมันเป็นอะไร คำตอบก็คือมันเป็นชิปหรือมันเป็นวงจรพิเศษนะครับที่ควบคุมหรือคั่นกลางระหว่าง CPU กับ Memory หรือ RAM นะครับแล้วก็อุปกรณ์ I/O ต่างๆนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อาจจะเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัว CPU เอง หรือทำงานควบคู่กับเมนบอร์ดก็เป็นไปได้นะครับ มีหน้าที่รับคำสั่งจาก CPU แล้วก็ทำการสื่อสารกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ การทำงานของมันเนี่ยครับมันก็จะอ้างอิงกับโปรโตคอลต่างๆ ที่เป็นโปรโตคอลของ Input และ Output device นะครับตัวอย่างเช่น มันจะต้องทำตามโปรโตคอลของ USB นะครับหรือว่า Serial ATA เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นมันก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมตรวจสอบ แล้วก็แจ้ง Error ต่างๆนะครับแน่ละว่าการติดต่อสื่อสารกับอุปกรณ์นำเข้า แล้วก็อุปกรณ์แสดงผลเนี่ยมันอาจจะไม่ราบรื่นเสมอไปนะครับการติดต่อสื่อสารอาจจะมี Error อาจจะมี ข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับ ตัว I/O module ก็จะมีหน้าที่ในการ แก้ไข หรือว่าทำให้การสื่อสารนั้นมันเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ฟังก์ชันหรือการทำงานของ I/O module โดยรวมจริงๆนะครับ การทำงานของมันก็คือมันจะทำการเราเรียกว่าเป็น buffering คือข้อมูลที่มันถูกส่งผ่านจากอุปกรณ์ input ไปหาอุปกรณ์ output เนี่ยครับอาจจะมีขนาดใหญ่ใหญ่มากหรือใหญ่ใหญ่ อาจจะใหญ่ในระดับหนึ่งครับที่มันไม่สามารถที่จะให้ CPU เนี่ยครับมันประมวลผล Data เหล่านี้ครับให้เสร็จสิ้นไปในคราวเดียวได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย buffer เนี่ยก็หมายถึงเป็นที่เก็บข้อมูลชั่วคราวที่ CPU เนี่ยครับสามารถที่จะ ส่งสัญญาณว่าฉันพร้อมที่จะประมวลผล Data เหล่านั้นต่อแล้ว หรือว่ายังไม่ประมวลผลเดี๋ยวขอพักไว้ก่อน เดี๋ยว CPU ก็จะมาประมวลผลต่อไปในภายหลังนะครับ ถ้าไม่มี buffer ตรงนี้ครับ Data ก็จะถูกส่งเข้าหา CPU โดยตรงทั้งก้อนนะครับ ซึ่ง CPU จะพร้อมประมวลผลทั้งก้อนหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบได้นะครับ เพราะฉะนั้น I/O module ก็มีหน้าที่ในการ buffering ตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของ data conversion data conversion หมายถึงว่า รูปแบบในการส่งข้อมูลของ input device หรือ output device เนี่ยครับอาจจะไม่ตรงกับการประมวลผลหรือรูปแบบที่ CPU ต้องการ ตัวอย่างเช่นมันเป็นการส่งแบบ serial นะครับเป็นการส่งแบบต่อเนื่องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งจริง ๆ CPU ไม่ได้อยากได้แบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น I/O module ก็จะมีหน้าที่ในการ conversion มันก็คือการปรับเปลี่ยนให้ตรงกับสิ่งที่ CPU ต้องการนะครับ นอกจากนั้นก็อย่างที่พูดไปแล้วในสไลด์ที่แล้วนะครับ มีการทำ error detection ต่างๆนะครับ เพื่อให้การสื่อสารเหล่านั้นเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่น นะครับ นอกจากนั้น I/O module ก็ยังมีหน้าที่ในการทำการ control ต่างๆ เป็นฟังก์ชันในการ control ต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่น เปิดปิดอุปกรณ์เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราไม่ใช้ปรินเตอร์แล้วนะครับ I/O module ก็จะทำการเหมือนกับปิด connection ของปรินเตอร์ให้นะครับ หรือว่าสั่งให้คอมพิวเตอร์สั่งให้ปรินเตอร์มันเริ่มต้นทำงาน หรือสั่งให้เมาส์มันเริ่มต้นทำงานเป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นก็ยังตรวจสอบสถานะว่า device เหล่านั้นนะครับมันอยู่ในสถานะพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ หรือว่ายุ่งอยู่หรือเปล่า ตัวอย่างเช่นปรินเตอร์เนี่ยครับเราสามารถส่งไฟล์ไปปริ้นได้ในคลาวด์ในหลาย ๆ คลาวด์ไฟล์ใหญ่ไฟล์เล็กก็แล้วแต่ถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า I/O module เห็นว่าปรินเตอร์เนี่ยมันมีงานมากพอแล้วนะครับตัว memory ของปรินเตอร์เนี่ยครับอาจจะรับ ไม่ได้แล้วไม่พอแล้ว I/O module ก็จะตรวจสอบสถานะให้ว่ามันยุ่งอย่าเพิ่งส่งข้อมูลไปเป็นต้นนะครับ ภายใน I/O module ก็จะมีหน่วยความจำของมันเองนะครับ หน่วยความจำใน I/O module ก็จะมีหลายประเภทนะครับหน่วยความจำเหล่านั้นเราเรียกว่า register นะครับ รูปแบบของ register เนี่ยก็จะไม่ใช่หน่วยความจำทั่วไป แต่เป็นหน่วยความจำที่ มันเป็นความเร็วสูงนะครับ เพื่อที่จะใช้งานภายในตัว CPU หรือว่าภายใน I/O module ได้อย่างรวดเร็วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัว I/O module เนี่ยครับมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหา speed mismatch ก็คือว่า ความเร็วของ CPU กับความเร็วของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับมีไม่เท่ากันนะครับ นอกจากนั้นก็จะแก้ปัญหา latency นะครับก็คือระยะเวลาในการที่เราจะเริ่มต้นประมวลผล ซึ่งเราเดี๋ยวเราจะกล่าวกันต่อไปนะครับ นอกจากนั้นก็คือตัว device ต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีโปรโตคอลที่หลากหลายนะครับ CPU ก็อาจจะต้องการรูปแบบการ communicate ที่ CPU รู้เรื่อง I/O module ก็จะต้องบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปครับในคลิปนี้ I/O module ก็คือตัวกลางในการสื่อสารระหว่าง CPU กับอุปกรณ์ Input Output นั่นเองนะครับ